มาที่การจัดระเบียบวินรถตู้รถมอเตอร์ไซค์นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ไปจัดระเบียบที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิล่าสุดวันนี้ก็ไปจัดระเบียบที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับเพราะว่าที่นั่นมีทั้งวินรถมอเตอร์ไซค์วินรถตู้แล้วก็รถเมล์เป็นจำนวนมากนะครับในการกีดขวางการจราจร วันนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบังคับการตำรวจการจราจรกระทรวงคมนาคมแล้วก็กรมการขนส่งนะครับก็ลงพื้นที่เพื่อที่จะเร่งระบายรถโดยสารประจำทางรถแท็กซี่และรถตู้ไม่ให้มาจอดแช่รับผู้โดยสารบริเวณจุดรับจอดผู้โดยสารที่แนวรถไฟฟ้าหมอชิดนะครับมีการวางกรวยวางแผงเหล็กและก็แท่นยางแนว barrier มากั้นเป็นช่องรถโดยสารประจำทางแล้วก็จอดรถรับส่งแท็กซี่บุคคลนะครับโดยจะไม่ให้เข้าไปจอดที่ป้ายรถประจำทางอย่างเด็ดขาดเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการร้องเรียนกันมากเลยว่าทั้งรถแท็กซี่ทั้งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้าไปจอดรับส่งผู้โดยสารไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะคล่องตัวขึ้นนะครับตลอดทั้งวัน10 เส้นทางที่มีผ่านตลาดจตุจักรนะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ค่ะ
คนก็มาเข้าคิวขึ้นรถกันด้วยความ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ
นอกเหนือจากที่หน้าสวนจตุจักรแล้วนะคะวันนี้ค่ะทางพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ประชุมร่วมกับหน่วยงานทหารเพื่อที่จะจัดระเบียบรถแท็กซี่สาธารณะที่จอดกีดขวางการจราจรในจุดต่างๆคือแท็กซี่นี่เขาก็ไปทั่วเลย
ครับ
แล้วก็บางที่ก็ไปจอดรอผู้โดยสารนะคะดังนั้นก็จะจัดระเบียบแท็กซี่เช่นเดียวกันให้ตำรวจจราจรค่ะสำรวจอู่สหกรณ์แท็กซี่จัดทำประวัติผู้ขับขี่ควบคุมบังคับใช้กฎหมายกรณีที่พบแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารแท็กซี่ที่ไม่มีใบขับขี่สาธารณะไม่มีประกันภัยมีพฤติกรรมในการขับรถที่น่าหวาดเสียวรวมทั้งบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดกับแท็กซี่ที่ไม่กดมิเตอร์ด้วยพร้อมขอความร่วมมือจากประชาชนในการแจ้งเบาะแสแท็กซี่ที่เอาเปรียบประชาชนไม่รับผู้โดยสารไม่กดมิเตอร์หรือกรณีอื่นๆแจ้งตำรวจได้ทันทีที่191หรือ1197นะคะก่อนหน้านี้เคยเจอกรณีที่มีคนร้องเรียนออกมาลักษณะแปลกๆคือนอกเหนือจากไม่กดมิเตอร์แล้วคุณบัญชาคุณโมไนคะ
ครับ
เขาจะใช้วิธีสมมุติว่าคุณมากัน2คนโบกแท็กซี่แล้วคุณขึ้นไปบอกว่าเดี๋ยวแวะส่งน้อง
อืม
A ก่อนคนแรกน้อง B จะไปอีกจุดหนึ่งพอน้อง
ครับ
A ลงปุ๊บแท็กซี่เรียกเก็บค่าโดยสารเลยนั่งมา67บาทน้อง A ก็ต้องจ่าย67บาทแล้วพอน้อง
อ่า
B จะไปต่อแท็กซี่ไม่กดมิเตอร์ใหม่
ครับ
ไปต่อจนถึงจุดหมายปลายทาง147บาทน้อง B ต้องจ่ายราคาเต็ม
อ้าว
อืม
โอ้โห
โอ้อย่างนี้ไม่เป็นธรรมกับผู้โดยสาร
ใช่
เหมือนจ่าย2เท่าของของเดิมเลยนะฮะ
แล้วมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วก็ข่มขู่ผู้โดยสารด้วยนะ
ครับ
แล้วถ้ามากันเป็นผู้หญิง2คนเด็กๆเนี่ยเขาก็กลัว
อืม
ครับ